คนดูกลุ่มนี้ อืมนู่น งาม ถอนเอา ถอนเอาเลย หนึ่งถังนี้ล้นแล้วนะคะ เดี๋ยวจ๋าจะเอาใส่ถุงนะคะ เดี๋ยวเก็บใส่ถุง สวัสดีนะคะทุกคน จ๋าพามาเก็บเห็ดนะคะ ตอนนี้เห็นแต่ว่ามันเป็นเขียวๆอย่างนี้ แต่เห็ดมันเป็นน้ำแข็งนะคะทุกคน มันก็ไม่เชิงจะแข็งมากเท่าไหร่ เดี๋ยวดูนะคะนี่ นี่ เยอะเลย นี่ เต็มเลยทุกคน นี่สวย เดี๋ยวเรามาเก็บกันนะคะ เดี๋ยวเรามาเก็บกลุ่มนี้กันทุกคนนี่นู่น
เห็ดมันแข็งใช้มีดตัดไม่ได้นะคะเพื่อนๆ ก็เลยต้องถอนเอาเลยมันง่ายดี เห็ดมันแข็งแล้วก็แห้งแล้วนะคะ เก็บไปเอาไปผึ่งในบ้านวันเดียวก็แห้งเลยนะคะทุกคน เดี๋ยวจ๋าจะถ่ายคลิปมาให้ทุกคนได้ดูนะคะ เห็ดที่ฟินแลนด์ปีนี้ออกเยอะมากๆเลยนะคะ ป่านี้จ๋ายังไม่ได้เดินทั่วเลย แล้วก็ยังมีอันเล็กๆ ยังที่ไม่ได้เก็บเพียบเลยค่ะ แต่มันก็หนาวเนาะ มันก็แห้งเลย เห็ดมันแข็งเก็บง่ายมากๆเลยนะคะ เห็ดนี้เก็บไปมันก็จะไม่เสียค่ะเพื่อนๆ เอาไปไว้ในบ้านมันก็น้ำแข็งมันก็ละลายแล้วมันก็จะเหมือนเห็ด
โย
ปกติเลยค่ะ ตอนนี้บ่ายสี่โมงนะคะ เลิกงานมาถึงบ้านสามโมงครึ่ง แฟนเขาบอกว่าฉันจะไปเล่นรถที่ป่า เธอจะไปไหม โอ้ ถ้างั้นดีเลย ฉันจะไปเก็บเห็ดด้วย ปกติแฟนจะเล่นอยู่แถวๆบ้านก็ได้นะคะ แต่ว่าถ้ามาป่าจ๋าก็ได้มาเก็บเห็ดด้วย เพราะว่าจ๋ามาคนเดียวก็ไม่ค่อยกล้านะคะทุกคน ป่ามันก็ไม่ได้น่ากลัวนะคะทุกคน มันอยู่ติดถนนแล้วก็ติดหมู่บ้าน อีกอย่างมันก็เป็นป่าของคนรู้จักแล้วก็ญาติญาติ
เห็ดงามงาม
ซึ่งรถมันก็จะวิ่งผ่านไปผ่านมานะคะแต่ว่าเราเวลาเราก้มเก็บเห็ดเราก็จินตนาการไปเอง
ดูทุกคน
เวลาเสียงนกร้องเสียง
งามมาก
ใบไม้หล่นอย่างเงี้ย กิ่งไม้หล่น จ๋าก็จะหันซ้ายหันขวาตลอดเลยค่ะ เวลาแฟนไม่มาด้วย ป่ามันก็เป็นป่าโล่งนะคะ มันไม่ได้ไกลจากถนนแล้วก็หมู่บ้านคนเท่าไหร่ แต่จ๋าก็ยังกลัวอยู่ดีค่ะ <laughs>
นี่ เห็ดแห้งทุกคนเห็ดแห้ง แห้งในตัว อืม นี่ เก็บง่ายทุกคน เก็บง่ายมาก เพราะว่ามัน มันแข็งนะคะ แข็งแล้วมันก็จะแห้งเลยนี่ แห้ง ไม่อมน้ำ เอาไปตาก แป๊บเดียวมันก็แห้ง หืม ดูขา เก็บก่อนหิมะมันจะตก หิมะมันจะตกมาแล้ว หืม ดูตรงนี้ ดอกงาม อืมอันนี้มัน อันนี้ก็เอาได้ ช้อนเอาคนดู นี่ เต็มเลย เต็มเลย เก็บเห็ดแห้ง เห็ดแห้ง ออกเรียงกันเป็นแถว หยุมเอาหยุมเอา มี เต็มแล้วทุกคน โอ้โอ้ย นี่ เป็นก้อนๆ อืม ทุกคนนี่ เป็นก้อนเลย ดอกไม้ งามงาม อุ้ยโอ้นี่ คนดูกลุ่มนี้ อืม นู่น เก็บ เก็บกันเลย ถอนเอา ถอนเอาเลย หนึ่งถังนี้ล้นแล้วนะคะ เดี๋ยวจะจะเอาใส่ถุงนะคะ เดี๋ยวเก็บใส่ถุง คนดูเห็ดโคนสน เห็ดโคนสนใหญ่ๆเลย นี่ ใหญ่มากเลย กอใหญ่